สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับผม เป็น deck Suship ครับ ฝ่ายตรงข้ามเป็น deck แบนนะครับ เขาทอยชนะครับ แต่เขาให้ผมเริ่มก่อน ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน แต่ช่างมันครับ ดูมือแรกครับ มือแรก ขึ้นไปคู่เลยครับ ตัวซ้ำๆขึ้นมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ยังดีที่มีข้าวแดงขึ้นมานะครับ แล้วก็มีใบ search ก็คือมือนี้ก็จะมีแต่ข้าวอีกแล้ว มีแม็กซีมาก็ เริ่มเลยครับ เล่นเหมือนเดิมครับล่ออุลาลาครับ เขาไม่มีก็เสกข้าวแดงปกติ แล้วก็เฟกข้าวแดงครับ โชว์ข้าวขาว ที่ต้องโชว์ข้าวแดงครับ เพราะเมื่อกี้เราเสิร์ชข้าวแดงขึ้นมานะครับ ถ้าเกิดเราโชว์ข้าวขาวเขาก็จะรู้มือเราว่ามือเรามีเท่าไหร่ ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆครับ ก็เสิร์ชข้าวปลาครับ Exit เลย Exit ปุ๊บเอฟเฟกข้าวปลาครับ จั่ว search จั่วไปแรปเตอร์ครับ ค่อนข้างดีครับ เพราะว่าเรายังไม่เสีย normal summon นะครับ normal แรปเตอร์ลงไป ดูตัวเองครับ search คิเมล่า แล้วก็ลงคิเมล่าครับ ชุบแรปเตอร์ Exit ครับ ตรงนี้เราต้องเลือกแล้วว่าเราจะได้เป็นอะไรดี จริงๆเล่นคู่เนี่ยครับทำเป็น hope future ก็ได้ แต่ว่า มือเรา เดี๋ยวที่เขาคิดแบบเล่นเวกครับ ถ้าเกิดเราเจอ rune เนี่ย ถ้าเกิดเราใช้เป็นตัว 38 ก็จะดีกว่าครับ เพราะว่ามันจะ negate เวทได้นะครับ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีใครเล่นเอฟเฟกต์มอนแล้วมั้ง ต่อให้เขามีเอฟเฟกต์มอนครับ เราก็ใช้แม็กซี่หยุดได้ เพราะฉะนั้นเราเอาเป็น hope double เลข 99 ครับ แล้วทำ38 ดีกว่า negate เวท แล้วก็ถอดครับ เลข 38 ออกมา ตอนนี้เราก็จะได้ negate เวททีหนึ่ง แล้วก็มีแม็กซี่ครับ แม็กซี่ก็สามารถใช้ได้ น่าจะพอได้ครับ หมอป้ายดีนะเผื่อจะใช้ เข้าตาเขาครับ อย่างที่ว่าครับเป็นแบนครับไฟเฟอร์ ตัวนี้จะ negate แต่ว่าเราไม่ negate ครับ เราเก็บไว้ negate ไบฟิวชั่นเขาดีกว่า เขา search fusion มาเนี่ย ถ้าเกิดสมมติว่าเขาใช้ฟิวชั่นมาก่อนปุ๊บ เราก็ค่อย negate หรือว่าถ้าเกิดเขาใช้แบนฟิวชั่นครับ เราก็ negate แบนฟิวชั่นดีกว่า การเข้าโม่ของเขาเซตหนึ่งใบครับ แล้วเขาใช้เป็นแบนฟิวชั่นนำมาก่อนเลยครับ น่าจะเพื่อที่ล่อครับ ล่อให้เรา negate แล้วเขาก็ได้ใช้เวทฟิวชั่น ฟิวชั่นมอนบนมือเขา ก็เราก็ negate ครับ negate เสร็จปุ๊บ เอามาอมเป็นไส้ฝั่งเรา ก็ negate ไปเสร็จปุ๊บเขาฟิวชั่นครับ ฟิวชั่นตรงนี้ปุ๊บเราก็จะโยนแม็กซีครับ เพื่อที่เอามือเพิ่ม เผื่อเขาจะเกรงใจแม็กซีเราแล้วหยุดเล่นฟิวชั่น2ตัวครับ ใช้เป็นอัลบัตกับตัวโซ่ครับ ออกมาเป็นมังกรนี่ปุ๊บ แล้วเดี๋ยวเขาจะฟิวชั่นต่อเป็น mirrorjade จบเป็นอุลาระครับ แต่อุลาระตอนนี้ก็สายเกินไปแล้วครับ เอฟเฟกโซ่ครับตกหลุมจะ search ตัวนี้เราปล่อยเขา search ไปครับเพราะว่าใบนี้ไม่สำคัญกับเรา แล้วเขาฟิวชั่นต่อเป็น ตัวนี้ mirrorjade เขาก็จะเคลียร์มอนเราได้แต่ว่าพลังมันยังเจ้ากันอยู่นะครับ เอาใช้เฟก บู hope ลองไปเสร็จปุ๊บพลังตัวนี้ยังเท่ากันอยู่ น่าจะพอได้ครับ โอ้เขาลงเป็นอาบัตครับ อาบัตนี่บอกว่าเมื่อลงครับสั่งใช้เอฟเฟกนะทิ้งมือ1ใบและชี้มอนฝั่งข้าม1ตัวครับฟิวชั่นตัวอาบัตกับมอนที่ชี้ออกเป็นมอนตามเงื่อนไข ไม่ค่อยดีตรงตัวนี้มันธาตุแสงครับเขาจะสามารถฟิวชั่นเป็นตัวนี้ได้ เพราะตัวนี้ใช้อาบัตกับมอนธาตุแสง เขาก็ต้องทิ้งมือ1ใบ ตรงนี้กลายเป็นว่าพลาดเลยครับเพราะเมื่อกี้ตอนโซ่มันจะ search ใช่ถ้าโยนอุระระไปไม่ให้เขา search เนี่ยเขาก็จะหยุดเลยเพราะมือเขาจะไม่พอแต่ว่าช่วยไม่ได้ครับใครจะรู้ ออกเป็น เอาตัวนี้ แล้วตัวนี้มาเมื่อลงครับจะสามารถฟิวชั่นซับได้ทีหนึ่ง ฟิวชั่นเป็นพีเตอร์แพนครับ ตัวนี้บอกว่าเธอละครั้งครับ speed 2จะวางเคาน์เตอร์ที่มอนฝ่ายตรงข้ามได้ตัวหนึ่ง มอนตัวที่ชี้ จะปรับเป็นเลเวล1ครับแล้วก็เอฟเฟกต์โดน negate เป็นตัวคอยหยุดครับ speed 2อันนี้เขาใช้ใบไปก่อน เธอละครั้งเธอที่4โดนตีครับไม่เป็นไรครับยังไม่ตายก็ใช้ได้ เดี๋ยว 2,000 ครับ ด้วยความที่เขาฝ่าแม็กซีเรามาเงี้ยทำให้เราพอมีของเพราะว่าปกติครับถ้าเกิดเราไม่มีทานเซียนเงี้ย เราต้องลงไปล่อครับต้องใช้ใครสักคนล่อเพื่อให้เขาใช้ตัวนี้เพื่อ negate ก่อน แต่ว่าเรามีทานเซียนครับก็สบาย เอฟเฟครับอย่าลืมใช้ป้ายโชว์ข้าวครับ อันที่เราก็จะเอาข้าวหน้าที่ไม่มีขึ้นมาแล้วก็คือหน้าปลานี้ ปลาขึ้นมา เข้าใช้จั่วครับ จั่วเป็นแบบไอ unexpected ครับก็ ข้าวขาวอยู่บนมือ2ตัวนะครับแล้วก็อีกตัวอยู่ในหลุม แต่ว่าเรามีป้ายร้านครับเดี๋ยวเราใช้ป้ายร้านย้ายข้าวขาวเข้ามาก่อน เราใช้ฮาเซียนใบพีเตอร์ตัวนี้ก่อนครับ เพื่อที่เขาจะได้ขัดขวางเราไม่ได้แล้วก็เชนเป็นป้าย ย้ายข้าวขาวตัวอีกทีครับ เพราะเดี๋ยวเราใช้ unexpected เนาะ ตัวหนึ่ง จั่วไปใบซ้ำครับแต่ว่า ไม่เป็นไรครับมือเราเยอะละ ใบเสร็จปุ๊บเราก็ เล่นเลยครับสเปรย์ข้าวขาวที่ยัดไปเมื่อกี้แล้วก็เข้าไข่ครับถ้าเกิดมีข้าวขาวโดดตามได้ แล้วก็ข้าวปลาครับมีข้าวขาวโดดตามได้เหมือนกัน แล้วก็ทีนี้จะใช้เอฟเฟกต์ของข้าวปลาครับ เรียงหัว deck เอาข้าวขาวมาเรียงหัว deck แบบว่าสเปรย์ มาบอกว่ากดใช้ครับสเปรย์ข้าวขาว1ตัวแล้วก็เอาข้าวขาวใน deck มาเรียง ใช้ปุ๊บสเปรย์ข้าวขาวครับ แล้วก็เรียงตัวที่ติดชื่อข้าวขาวไว้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้ข้าวแดงครับเปิดหัว deck 3ใบถ้าเปิดเจอข้าวขาวโดดได้ เราเรียงไว้แล้วยังไงก็เจอครับ เรือเสร็จปุ๊บเราก็เริ่มเล่นแล้วครับ เอ็กซิเป็นเรือนี่ก่อนครับเพราะว่า ตอนนี้ใบที่ไม่น่าไว้วางใจของเขาคือใบเซตนี่เป็นอะไรก็ไม่รู้ครับเขาไม่เปิดสักทีนะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้ข้าวอูนิครับตีได้โดยตรงแล้วใช้เรือเนี่ยยิงใบเซตเขาแล้วก็จะปิดด้วย hope เอฟเฟกต์จั่วก่อนครับ ดีเขาใบแต่ไม่เป็นไรครับเพราะมันโดนทานเซียนไปแล้ว ไอแน่ จั่วครับ มีตัวซ้ำๆครับแต่ไม่เป็นไรเราก็ใช้เอฟเฟกต์ของอูนิครับโชว์ข้าวขาว เพราะตัวนี้ต่อให้ข้าวเราไม่พอก็ไม่เป็นไรครับเพราะเดี๋ยวเราใช้เอฟเฟกต์ของ ตัวอูนิเนี่ย ทำอะไรสักอย่างได้เอง search ได้ ปรับดาวครับเป็น55ครับแล้วก็ search ข้าวขาวเข้ามา1ตัว ทีนี้ก็เอ็กซีครับ เป็นอูนิ เอฟเฟกต์ตัวหนึ่งครับ จะเป็นม้าครับแต่ม้าก็ไม่ช่วยละและคู่นี้เราทำเป็น hope ได้เลย สอดไส้ครับเดี๋ยวเป็น up chance แล้วก็แปลงร่างเป็น hope ธรรมดา แค่นี้ก็ถือว่าพอใช้ได้แล้วครับ เอฟเฟกต์ของข้าวแดงครับโชว์ข้าวขาว โดดแล้วสเปรย์เข้าป่าครับ นี่เลย ทีนี้เรือทุกใบก็จะได้เอฟเฟกต์ครบครับตัวนี้ก็ พลัง ถ้ามีต้องมี field ก่อนแต่ตัวนี้จะได้เอฟเฟกต์ว่า ถ้าเกิด จะตี2ครั้งด้วยแล้วก็ถ้าเรือเราอะครับทำ damage ให้ฝ่ายตรงข้ามได้จะได้ยิงการ์ดใบหนึ่ง แล้วก็อูนิครับจะได้ใบการ์ดหงายฝ่ายตรงข้ามตามจำนวนเรือที่เรามีอยู่เรามี3ใบก็คือใบ3ใบเลย จูก่อนครับถ้าจูอูนิตีมา3ใบนะ แล้วใช้เอฟเฟกต์ของเรืออูนิครับใบ2ตัว เพื่อที่จะ ปลอดภัยไว้ก่อนครับเผื่อเขามีอะไรตุกติกเราก็ใบให้หมดไป แล้วก็เฟกอูนิครับ ตีได้ตรงเลย แล้วก็เรือไข่ปลาครับยิง ใบที่เซตไว้แล้วไม่ยอมเปิดคือใบนี้ อะไรเนี่ย ชุบ despia หรือชุบฟิวชั่นจากหลุมอ๋อ อันนี้ก็ถือว่าดีนะครับที่เรา ใช้เคลียร์หลังไปก่อนเพราะไม่งั้นอ่ะเราถ้าสมมติเราฆ่าสักคนไปเนี่ยครับเขาจะเปิดใบนี้เพื่อชุบได้ทำให้เรายุ่งยากกว่าเดิมแต่ไม่เป็นไรครับ life เขาเหลือ 5,100 ละเราใช้ hope ตีหมื่นครับตีผ่านเข้าไปเลยได้เลย double up chance เข้าไปเลยครับ เรียบร้อย ก็สำหรับ deck despia วันนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ไม่รู้ทำไมเหมือนกันว่าช่วงนี้ครับเจอแต่ deck despia เยอะมากๆเลยนะ หา deck อื่นสู้ไม่ค่อยจะเจอเลย ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ เดี๋ยวไปดูรี deck ตอนสุดท้ายเหมือนเดิมนะครับ